สวัสดีทุกคน ลุยต่อลุยต่อ ก็ยังดื้อดึงจะทำคลิปต่อไปนะครับ ถึงแม้จะไม่มีคนดูแล้ว <laughs> 5 ปีแล้วนะ เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ย คนที่ยังดูคลิปช่องพี่ทองดีอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆเลย รักนะ รักนะ ก็ต้องทำใจนะครับ เดี๋ยวนี้หนังสือผีไม่มีให้อ่านแล้ว แต่สำหรับคนที่ชอบเรื่องผีนะครับ พี่ทองดีก็ทำเป็นการ์ตูนมาให้ได้ดูกัน หลอนกว่าเดิมอีกหลอนกว่าเดิมอีกดูกันหรือยัง สกุชชี่ตอนนี้คนก็เลิกฮิตแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีเก็บไว้อยู่ เดี๋ยวเอาไว้มันวนกลับมาฮิตเดี๋ยวจะกลับมาเล่นใหม่นะครับ ฝนก็ตกบ่อย โควิดก็มาออกไปถ่ายทำที่ไหนก็ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อยู่กับบ้านเล่นเกมกันก่อน ถ้ารักกันก็ดูไปก่อนนะ สนุกเหมือนกันสนุกเหมือนกันอ่ะ ช่วงนี้กำลังฮึกเหิมเลยเพราะว่าเราได้ผ่านด่านที่ยากมา2ด่านนะครับ ด่านที่ 28 แล้วก็ 29 วันนี้ด่าน 30 ด่านสุดท้ายก่อนที่จะเปิดด่านใหม่ ด่านชายทะเล ไปเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ ไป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 ข้างหน้าสิ ไปข้างหน้า ปึ๊บปั๊บ โอ้หินก้อนใหญ่มากนะครับฟึบ กลิ้งไปเลยกลิ้งไปเลย ปุ๊บ โอ้จับไว้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว โอ้ หลุดอ่ะมันหลุดอ่ะทุกคนเล่นแล้วมันหลุดนะ โอ้เดี๋ยว อุ๊บอุ๊บ โอ้ โอ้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  หินย้อยหินย้อย หินงอกหรือหินย้อยหรือหินยอกหินง้อย อ้าวปีนไปสิเอ้ย โดดข้ามก็ได้ขอบคุณคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะนี่ มาลุ้นไปด้วยกันหัวร้อนนิดหน่อยไม่ว่ากันนะ เอ้ย โอ้ไม่ถึงอ่ะ โอ้ยเดี๋ยว อ้าวอ้าวอ้าวสวยละสวยละสวยละ ลาก่อนนะทุกคน โอ้ยผ่านละผ่านละอึ๊บ โอ้ตรงเนี้ย ไอ้ด่านนี้เรามาติดตรงนี้ละทุกคน เราจะทำยังไงดีเนี่ย ต้องโดดไปเกาะอันนู้นเนาะโอ้ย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 จับไว้ก่อน อ้าวสวยแล้วสวยแล้ว อึ๊บ เอาละเอาละ โอ้ยโอ้ย บาย อ๋อ พี่ทองดีให้สัญญาเลยนะครับว่าจะพาทุกคนไป เห็นด่านทะเลให้ได้ไปทะเลให้ได้ ปั๊บ นี่เอาขายันไว้เลย นี่โอ้โห ถีบกระเด็นเลย อุ๊บอุ๊ย มัวแต่เล่นน่ะ อุ๊บสวยสวยสวย อุ๊บจับ รอดไหมเนี่ยจริงๆน่าจะต้องโดดไปไกลกว่านี้นะ อุ๊บ อุ๊บอุ้ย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  ติดคอหัวจะหัก อุ๊บ อุ๊บ โอ้ ใจร้อนทำไมเรา เดี๋ยวพี่ทองดีจะพักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้อัดมาเกือบ40นาทีแล้ว แต่เดี๋ยวจะกลับมาเล่นให้ผ่านนะครับ ดูให้จบคลิปนะ มาละมาละคราวนี้ไปปรับอารมณ์มาละ ไป เบรกเบรก อึ๊บ โอ้ย รู้สึกหมดหวังมากเลยรู้สึกหมดหวังมากเลย เฮ้ย ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม สร้างปาฏิหาริย์หน่อย สร้างปาฏิหาริย์หน่อยเร็ว โอ้ยเบรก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 โอ้ ติดดิสเบรกเลยเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยจะโดดจะโดด โอ้ โอ้ย โอ้ย ขึ้นไปนะ ขึ้นไป สติครับสติสติ ต้องค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป เผื่อมีอันตรายนะครับ โอ้ยใครเอาหินวางไว้ตรงนี้เนี่ยเกะกะมากเลย โอ้ เราจะเข้าไปยังไงล่ะนะช่องนั้นอะเล็กนิดเดียวอะ อ้าวติดพลอยสีแดง โอ้ยเข้าไปยังไงอะทุกคน <laughs> ช่องเล็กนิดเดียวเองอะ โอ้ย อึ๊บ อ่ะไหลไปไหลไป โอ้ไหลไปได้ด้วย ไหลไป เราต้องจับรถนะครับจับรถต้องจับรถให้ได้ต้องจับรถให้ได้ เอานะจับรถนะ จับยังเนี่ย ลุ้นมากเลย โอ้ยไปแรงๆไปแรงๆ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 แรง ทำไงกับรถดี เอารถทิ้งก่อนนะเกะกะ อึ๊บ ไปรถ ต้องระวังหินย้อยลงมาด้วยอ่ะ โอ้ยรถทำไมสั่นนะ ฮึบ เอ้ยเอ้ย โอ้ยอีกอันนึงอ่ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ได้ยินเสียงน้ำแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อึ๊บ ทุกคน เราทำได้ แต่เราไม่เห็นแครอทเลยนะ แต่เราไม่สนเราขอผ่าน เราทำได้ครับ แต่ว่าจะเห็นนะครับว่าเนี่ยยังมีกุญแจล็อกอยู่ ด่านต่อไปนะครับต้องเก็บเหรียญให้ได้60ตอนนี้มี56ขาดอีก4เหรียญนะครับจะต้อง กลับไปเก็บแครอทหรือว่าไปทำเวลาด่านเก่าๆนะครับเดี๋ยวยังไงพี่ทองดีจะเก็บให้ครบ60เหรียญและคลิปหน้าเราไปลุยชายหาดกันครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมและก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับรักนะสำหรับคนที่ดูอยู่สวัสดีครับ